สวัสดีค่ะ พบกับแอมนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ของแอมนะคะที่จะสอนแต่งหน้านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ถึงเราจะอยู่บ้านนะคะ เราก็ต้องดูหน้าไม่โทรมนะคะ แล้วก็อยู่บ้านยังไงให้ผิวยังดีอยู่นะคะ ตัวแรกนะคะเราใช้เป็นตัวของไฮยาลูรอนตัวนี้นะคะ ขอโทษทีค่ะพูดไม่ชัด ก็ตัวนี้จะซื้อในเซเว่นนะคะอีเลฟเว่นนะคะ เราจะใช้เป็นตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ มาเป็นบำรุงผิวก่อนในครั้งแรกนะคะ ทาลงไป เลย ตัวนี้นะคะมันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวเรานะคะ หลังจากที่เราทาตัวนี้เสร็จนะคะ ให้เรามาใช้ตัวนี้อีกทีนึงสำหรับคนที่ผิวแห้งมากของอย่างแบบแอมนะคะ ก็ให้ใช้ตัวนี้อีกทีนึง มันจะช่วยทำให้ผิวเนี่ย ฉ่ำแล้วก็ชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น ก็ใช้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ ทาเหมือนเดิมค่ะ ทาลงไป หลายคนคิดว่ามันอาจจะมีความเหนอะหนะนิดนึง แต่จริงๆไม่นะคะ มันช่วยทาได้ทั้งตัวแล้วก็ ใบหน้านะคะ ทาลงไปให้มันซึมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะใช้เป็นตัวของรองพื้น ที่หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ เพราะแอมจะเน้นเป็นการแต่งหน้าที่ราคาถูกนะคะ หา เครื่องสำอางที่ซื้อง่าย ตัวนี้คือซีใช้ไปแล้วก็คือ C228 ของ Maybelline New York นะคะ แล้วก็ตัวนี้ซื้อมาใหม่ก็คือใช้จริงใช้จริงตลอด ตอนที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมนะคะ ก็จะต้องแต่งหน้า ก็จะใช้ตัวนี้ตลอดเลย นะคะ ก็ใช้มาประมาณแค่นี้ก่อน จะไม่ใช้พวกฟองน้ำใดๆเลยนะคะ จะใช้แค่พวกนี้นะคะ ใช้มือในการ เกลี่ยอย่างเดียวค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ทา รอยแดงรอยดำนะคะ รอยสิวหน้าผาก ก็จะช่วย แล้วก็มีความปกปิดได้ดี ต่อมาแป้งที่แอมใช้นะคะ จะเลือกใช้เป็นแป้งพรเป็นกระป๋องนะคะ ไม่ได้ชอบใช้ตัวที่เป็น แป้งตลับสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าส่วนตัวมันจะดูแน่นเกินไป หลังจากที่ใช้แป้งเสร็จแล้วนะคะ หน้าก็จะ ดูแมทขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องการให้มันปกปิดนะ ตัวนี้ก็จะบางเบานะคะ แนะนำให้ใช้ แต่ถ้าคนไหนที่ชอบ ตัวของ แป้งตลับนะคะ อันนั้นก็สามารถไปใช้แป้งตลับได้ แต่แอมเนี่ยชอบตัวนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มฝึกในการที่จะใช้แป้งตลับดูว่าจะเลือกแบบไหนที่จะเข้ากับเรานะคะ หลังจากนั้นมาดูกันที่คิ้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ หาซื้อในเซเว่นได้เหมือนกันนะคะ Brow It นะคะ เปิดมาข้างในก็จะมี2สี นะคะ2สี เป็นสีดำและก็สีน้ำตาลนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแปรงของเขามาให้ด้วยนะคะ แปรงของเขาก็จะลักษณะเป็น แปรง หัวตัดประมาณอย่างนี้นะคะ ดูเห็นใช่ไหม แต่เนื่องจากขนของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความนุ่มและบางนิดนึง แอมจะเป็นคนที่ชอบ แปรงที่มีค่อนข้างจะ หนาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแข็ง ซึ่งแปรงตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ เรียนมหาลัยปี2นะคะ ดูความเย็น ก็จะเป็นขนแปรงที่แข็งๆ มันมีความรู้สึกว่ามันจะควบคุมทิศทางของคิ้วได้มากกว่านะคะ หลังจากนั้นก็มาใช้สีดำนะคะ แนะนำว่า เรามีผมสีอะไรนะคะ เราควรจะใช้ สีทาคิ้วสีนั้นเพื่อที่จะให้มันเข้ากันไม่โดดเกินไปนะคะ หาสีที่มันใกล้เคียงกับสีผมไม่ใช่ว่ากูต้องวาดสีชมพูหรือเปล่า ถ้าเกิดหัวกูเป็นสีชมพูหัวกูเป็นสีเขียวต้องวาดสีเขียวหรือเปล่า อันนั้นไม่ใช่แค่แบบว่าให้ดูถึงความ ที่มันเข้ากันเหมาะสมกันดูแล้วมันแมทการเขียนคิ้วก็เลยเขียนตามคิ้วจริงของเราไปเลย ไม่ต้องประดิษฐ์อะไรมาก เพราะถ้าเราเป็นคนมีคิ้วแบบนั้น ก็สามารถที่จะเขียนคิ้วไปได้เลยนะคะ ก็ ตกแต่งด้วยการแค่กันคิ้วเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เป็นคนคิ้วหนาอย่างนี้ก็ต้องเขียนคิ้วแล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะ สวยขึ้นกว่าเดิมสักแค่ไหนกัน เราไปเขียนคิ้วมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะดูเหมือนว่ามันหนาเกินไปแต่ที่จริงไม่นะคะ มันก็เป็นสี ที่เป็นสีน้ำปกติแล้วหลังจากนั้น เราก็ทามันนะคะลงตามหัวคิ้ว มันจะไม่ได้ดูหนาเกินไปเลยถ้าเป็นของจริงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นการปัดขนคิ้วก็ใช้ตัวนี้ของซิปตูซินในเซเว่นเหมือนกันนะคะ ก็มาปัดให้มันดูตั้งๆขึ้นนะคะ สีมันก็จะเข้ากับสีผม เพราะว่าผมเป็นสีดำ แล้วก็คิ้วเราก็สีดำ ต่อมาในส่วนของดวงตา ดวงตาใช้เป็นของนารีตัวนี้นะคะ นี่ก็คือใช้จริงแล้วก็ดูความเย็นของมันนะคะ เป็นสีออกประมาณ ส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เราก็ใช้นิ้วบีบเหมือนเดิม ทาลงไปนะคะ ที่เปลือกตา ให้ทั่วๆ ก็เริ่มแบบนั้นก็ไถ เรนมันให้ทั่วตา เราเป็นการแต่งหน้าแบบราคาถูก ไม่มีอุปกรณ์ใดๆ ทาข้างบนแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือที่ติดนิ้วอยู่ให้ทามาลงมาข้างล่างนะคะ เพื่อตาเราจะได้ดูหวานขึ้นนะคะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน โอเค เราก็ทามาข้างล่างด้วย นะคะ โอเค ใส่มอสมาแล้ว เริ่มดูแบบเป็นผู้เป็นคนดูมีความสวยขึ้น จบที่ตัวนี้ หลังจากนั้นเรามาดู ตาอีกนิดนึงเพื่อที่จะให้แบบดูมีความสว่างดูมีความหวานขึ้น ใช้ตัวนี้ของยูสตาเหมือนกันนะคะ ในเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเชิงครีมบัตร อันนี้ก็ใช้จริงดูความโบของมัน มีหลายสีให้เลือกนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าสีไหนที่จะทำให้ดู ตาของเราดูสว่าง ซึ่งแอมคิดว่ามันคือสีนี้ ตัวนี้นะคะ สีชมพูตัวนี้ออกประมาณชมพูส้มๆนะคะ ใช้นิ้วก้อย ทาลงบริเวณกลางตา เพิ่มอีกนิดนึงได้นะคะมันจะดูมีความวิ้งวิ้ง นิดนึง สองข้างเหมือนกัน มันก็จะดูแบบ ส้มๆน่ารักน่ารัก นะคะ หลังจากนั้นหัวตาอีกเหมือนกัน มันจะทำให้เราดูรู้สึกว่าตาของเราโตและสว่างขึ้น ให้ทาที่หัวตา อีกนิดนึง ใช้เป็นสีที่สองก็ได้ค่ะ สีนี้ความจะใช้บ่อยกว่าสีนี้ สีที่สอง เรียกกับนิ้ว นะคะ ทาลงไป ที่บริเวณหัวตา ก็จะมีความแบบ ริ้งริ้งนิดนึงนะคะ สองข้างเหมือนกัน เห็นไหมล่ะ นะ สว่างซะเลยจ้า โทนสีส้มนะคะตรงตา เพิ่มความวิ้งวับนิดนึงบน ตาด้านบน ตรงกลางตา ใส่ตรงกลางตานิดนึง ช่วงโควิดใครที่อยู่บ้านทำอะไรกันเอ่ย อยากรู้เหมือนกัน นี่ก็ร้อนมากก็จัดบ้านไปเรื่อยๆจัดไปเรื่อยๆ จัดจนเหนื่อย ออกกำลังกายกินข้าว เสร็จที่สีทาตา ต่อไปเป็นมาคาร่าตัวเดิมเหมือนกัน กับตัวที่ปัดคิ้ว ตัวเดียวเลยก็คือสีตุสิบในสีหนึ่ง ปัดแก้มเสร็จแล้วนะคะก็จะมีความส้มๆนิดนึง หลังจากนั้นมาเป็นตัวของไฮไลท์ใช้ palette เดิมนะคะที่เป็นครีมปัด ใช้นิ้วเหมือนเดิมเลยถู แล้วก็ป้ายไปที่สีแรก ตรงนี้ ก็จะได้มาประมาณนี้ ก็จะมีหนึ่ง มาแปะลงบนแก้ม ให้มันเป็นตัวของไฮไลท์ แต่ก็ต้องเกลี่ยให้ดีนะคะ อย่าให้มันเป็นปืดๆ อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวอื่นเนี่ย
ดูดี หลังจากที่ปลายจมูกอีกนิดนึง ปลายจมูกนะ ก็ปลายข้าง นะคะ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นลิปจะมาใช้2สีด้วยกันนะคะ ก็2น่าจะเป็นของยูสตาร์1แล้วก็ของ เบบี้ไบท์1นะคะ ของยูสตาร์จะเป็นตัวนี้ สีจะเป็นเบอร์01จะออกชมพูชมพูนิดนึงนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะจะเป็นของ Baby Bright นะคะตัวนี้ Lip and Cheek เบอร์สี07นะคะ ทากัน ทาลงไป
เจ้า ไว้ดู
หลังจากที่ ทาสีตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาทาสีตัวนี้ด้านในอีกนิดหนึ่งนะคะ
อันนี้
เองเลยแม่กลัวกลัวพ่อเลย
มาวี
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ดูนะคะใกล้ๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งหน้าวันนี้นะคะ ด้วยเครื่องสำอางที่แบบ ราคาถูกนะคะ ที่หาซื้อได้ค่ะสำคัญเลยก็จะเป็นตัว บำรุงนะคะ แล้วก็ส่วนของตัวรองพื้นก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งดูแบบ มีความแบบ ราคาถูกเนี่ยทำไมถึงทำได้ถึงขนาดนี้ สวยได้ถึงขนาดนี้ใช่ไหมคะ สวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่กูคิดว่ากูสวยนะคะ ตัวลิป แค่ในเซเว่นง่ายๆนะคะแล้วก็ตัวมาคาร่าที่แบบ
โอ้ ย นั่นไหม
โคตรถูกอะแต่ดีอะใช้ได้ทั้งคิ้วและตา ดูนะคะ เดี๋ยวจะมาลองปล่อยผมให้ดูกันว่า
เนี่ยหาวิธีของเนี่ยหาวิ
นี่ลุคเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน
ใช่
จะแบบดูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนึง
โอ้ ดูพูด ผมไม่เลยได้เขา
ได้วะ
เก็บ
นะเลิศไหมล่ะคะ
ไป
ดูแบบ
ว่าไปต้องเก็บอีก
ได้ไหม
ได้
โอ้โห
จะยับลงมาที่อะไร
ออร่ามากเลย
ไม่เคยดู
ออร่าที่สุดเลย สวยมากเลย คิดว่าสวย ค่ะ อันนี้ก็เป็น คลิป
ที่การสอน
แรกนะคะ ที่มาสอนแต่งหน้าแบบเต็มๆนะคะ พูดบรรยายด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคลิปหน้า มี
ร้อย
อะไรดีๆ อะไรเด็ดๆอีกนะคะ
เออสวยเลย
ก็จะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆได้ดูอีกว่า
เนี่ย
มีไอเทมไหนที่ถูกและดีแต่งหน้าแล้วดูสวย
ผม กดแรกนู่น
จะเอามาบอกอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มันเป็นล่าง